ท่านประธานที่เคารพผมนัทพงศ์เปรมภูลสวัสดิ์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครประเวศสะพานุสงพักประชาชนครับท่านประธานครับก่อนหน้านี้ครับผมเองได้ติดตามข่าวครับเห็นท่านนายกรัฐมนตรีแพร่ทองทานชินวัตรได้มีการมอบนโยบายครับในการจัดสรรงบประมาณนะครับในปี69นะครับตอนนั้นนะครับเมื่อเดือนมกราคมนะครับท่านนายกนะครับท่านก็บอกว่าการจัดสรรงบประมาณในครั้งนี้เนี่ย จะต้องทําให้พี่น้องประชาชนนะครับเชื่อว่าข้าราชการจํานวน2ล้านคนจะทํางานเพื่อพี่น้องประชาชน66ล้านคนได้ขณะเดียวกันาทานระานหลังจากนั้นเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางท่านรองโฆษกรัฐบาลครับท่านก็ออกมาบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานการโครงการก่อสร้างของรัฐเนี่ย จะเป็นการช่วยในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในการที่จะพัฒนาในเรื่องของการจ้างงานเรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจธรรมานตอนแรกนะครับท่านรมทานครับผมเองเนี่ยก็ไม่เข้าใจครับว่าทั้งสองท่านนี้หมายความว่าอะไรครับจนกระทั่งผมได้มาดูรายละเอียดในส่วนของงบประมาณปี69ธรมาทานก็จะพบครับท่านรมทานว่างบประมาณปี69เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด3.78ล้านล้าน,านบาทธรรมานในส่วนนี้เป็นงบลงทุนเนี่ย569,000กว่าล้านครับแต่ใน569,00 0กกว่าล้านเนี่ย เป็นค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับท่านประธานไปแล้วเนี่ย4 4 3 0 0 0ากว่าล้านครับคิดเป็น7 8เหรือว่าเกือบ80%นต์ท่านประธานถือว่าเป็นการก่อสร้างเยอะมากนะครับและนี่เป็นตัวเลขเนี่ยเพียงแค่ขั้นต่ำนะครับที่ผมเองเนี่ยได้หามาเจอเท่านั้นเองท่านประธานการก่อสร้างมากขนาดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีเรื่องที่ผมเนี่ยติดใจเลยท่านประธานถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์ท่านประธานแต่ว่าถ้าท่านไปดูในเรื่องของการจัดลําดับความสําคัญนะครับท่านก็จะเห็นครับว่า การจัดลําดับความสําคัญของงบประมาณเนี่ยท่านมีการให้ถนนกับการจัดการน้ําเป็นดับหนึ่งและ2ก็จริงนประธานแต่สิ่งที่มาเป็นดับ3ามเนี่ยแท,แ,ทแทนที่มันจะเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาได้ประโยชน์แต่มันกลับกลายเป็นการสร้างอาคารราชการครับอาคารราชการเนี่ยมีทั้งหมดมท่านประธานงบประมาณที่ได้เนี่ยสามหมกว่าล้านาท่านประธานได้เยอะมากกว่าการพัฒนาโรงเรียนแล้วก็โรงพยาบาลซะอีกท่านประธานหรือว่านี้หรือเปล่าครับที่ท่านนายกท่านบอกว่าจะต้องทําให้ ประชาชนเชื่อมั่นว่าราชการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนท่านก็เลยคิดอย่างนี้ท่านก็เลยคิดว่าจะต้องสร้างตึกอาคารราชการให้ทั่วถึงจะได้ทําให้ประชาชนเชื่อมั่นอย่างนั้นหรือเปล่าท่านประธานงบก้อนนี้ไม่ได้น้อยนะครับงบผูกพันเนี่ยถ้ารวมงบผูกพันแล้วเนี่ยเป็น9ก้าหมื่นกว่าล้านนะครับท่านประธานเกือบแสนล้านท่านประธานถือว่าเป็นงบที่เยอะมากนะท่านประธานอันนี้นะครับท่านประธานผมก็เลยพาไปดูครับว่าหน่วยงานไหนนะครับที่มีการสร้างอาคารราชการมากที่สุดท่านประธานท่านก็จะพบครับ ว่าหน่วยงานที่สร้างอาคารมากที่สุดเนี่ยที่เป็นอาคารราชการเนี่ยก็คือเรื่องของสำนักงานตํารวจแห่งชาติท่านประธานสร้างเยอะสุด4 0 0พันกว่าล้านครับปีเดียวครับนับเฉพาะอาคารราชการแต่ถ้ารวมผ 14, 000, to ja, ูกพันเนี่ยล่อไป24 0 0มท่านประธานเยอะมากนะครับเยอะที่สุดนะครับแต่ถ้าไล่ลงมาท่านประธานท่านก็จะเห็นว่ามันก็จะมีสำนักปลัดกระทรวงต่างๆเนี่ยก็ไล่ลงมาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยต่อปีไม่เยอะหรอกท่านประธานแต่ว่าที่เยอะเนี่ยผูกพันครับผูกพันกันเพียบครับ แต่ถ้าเกิดต่อปีเยอะเนะี่ยท่านก็จะเห็นว่าก็จะมีกองทัพปกมีกรมปกครองที่ค่อนข้างจะมากท่านประธานครับอันนี้เป็นภาพใหญ่หญครับท่านอาจจะเห็นไม่ชัดผมพาท่านไปดูในรายละเอียดครับมาเริ่มที่แชมเปี้ยนของเราท่า,านประธานสำนักงานตุลหลางชาติครับหน่วยงานนี้จัดเต็มท่า,านประธานสร้างกันไปปีเดียวเนี่ยล่อกันไปเฉียด5000ล้านครับที่ผ่านมาในเรื่องของตำรวจเนี่ยเราพูดกันมาตลอดครับปัญหานะครับที่เรามองว่าตำรวจเนี่ยควรที่จะมีการปฏิรูปตำรวจ นเนื่องจากว่าเราอยากที่จะให้พี่น้องตํารวจเนี่ยได้รับการดูแลที่ดีขึ้นและดูแลประชาชนได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นท่านประธานแต่ว่าในเอกสารงบประมาณเนี่ยท่าน,นประธานเอกสารงบประมาณเนี่ยผมเองไปไล่ดูเนี่ยข้างในครับท่านประธานก็มีโครงการปฏิรูปตารวจจริงๆท่นะา,านประธานชื่อโครงการปฏิรูประบบงานตํารวจท่านประธานงบประมาณ3,100ล้านบาทครับซึ่งพอดูข้างในท่นะา,านประธานแทนที่ผมจะมันจะเป็นการปฏิรูปตํารวจแบบที่ผมตั้งใจแบบที่ผมคาดหวังเอาไว้แต่มันกลายเป็นว่าข้างในเนี่ย 78%ของงบปฏิรูปตำรวจกลายเป็นเรื่องของการก่อสร้างสร้างอาคารสร้างที่พักอาศัยสร้างแลตสร้างเรือนแถวต่างๆ2,400กว่าล้านน้ามาดาน115แห่งครับรรท่านประธานไม่น้อยนะฮะผมย้ำอีกครั้งรรท่านประธานครับเรื่องของโครงการปฏิรูปตำรวจของรัฐบาลชุดนี้ภายใต้ในายกแพทองทานเนี่ย78%คือการก่อสร้างอาคาร,ร,ราน้มาานเช่นเดียวกันครับมันก็ยังมีเรื่องของโครงการ อีกชื่อโครงการหนึ่งท้านัรนก,ก็คือโครงการบังคับใช้กฎหมายอำนวยความยุติธรรมและบริการประชาชนในส่วนนี้ด้านใน1839ล้านเนี่ยก็เป็นการก่อสร้างอาคารที่ทําการสร้างโรงพักสร้างที่ต่างๆมากมายมท่านประธานรวมสร้างอื่นเนี่ยสามกว่าล้านก็รวมกันไปก็2,000กว่าล้านรวมหมด4 0 0 0กว่าล้าน,นท่านประธานจําได้ไหมครับในเรื่องของโรงพักที่สร้างไม่เสร็จโรงพักที่มีแต่เส,สาเนี่ยเกิดเหตุโด่งดังเนี่ยที่เป็นข่าวมาที่ผ่านมาทุกท่านทราบดีใช่ไหมครับ จะปล่อยให้มันเกิดแบบนี้หรือเปล่าผมก็ต้องถามท่านนายกแพท,ทองทานเพราะว่านี่คือสํานังกงานตัวหนังชาติซึ่งท่านนายกท่านก็ดูแลโดยตรงอยู่แล้วปีเดียว4,600ล้านครับ6 2 0 0 3 0 0 0ล้านจะเอาแบบนี้เหรอครับจะให้มันเกิดขึ้นแบบนี้เหรอครับไม่ใช่แค่ตารวจท่านประานทหารเองก็ไม่ได้น้อยหน้าครับท่ทานปราน เรื่องของทหารเนี่ยท่านประธานก็ถือว่าเป็นอีกยอดนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกันครับเพราะว่ามีการทำครับท่านประธานรวมกันเนี่ยทั้งกระทรวงกลาโหมเนี่ยปีเดียว8,000ล้านนท่านประธานถ้ารวมผูกพันเนี่ย15,000ล้านครับมาครบทุกเหล่า,าท่านประธานตั้งแต่กองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือสำนักปลัดกองบัญชาการกองทัพไทยท่านประธานที่ต่างกันหน่อยท่านประธานทหารเนี่ยรู้งานกว่าครับ เนื่องจากว่าตามพรบรรจัดซื้อพอรบรรวิธีการงบประมาณเนี่ยผมคิดว่าท่านประธานก็คงทราบนะครับถ้าเกิดโครงการเนี่ยที่มีงบประมาณ1000ล้านขึ้นไปเนี่ยจะต้องเข้าคอรมอรจะต้องมีการประชุมชี้แจงกับหน่วยงานต่างๆทําเรื่องต่างๆมากมายครับทีนี้ทางกระทรวงกลาโหมหน่วยงานต่างๆเนี่ยรู้งานท่านะประธานท่านก็เห็นท่านก็จะเห็นนะครับท่านประธานว่าแต่ละโครงการที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ของกระทรวงกลาโหมเนี่ยโอ้มันไปสุดแค่950รท่านประธาน 9509 4 0สิ9 50, 9 40, เพียบท่านประธานเนี่ยท่านดูเนี่ยคงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณภคสาธารณภคทำท่อทำอะไรไม่รู้ท่านประธาน950แล้วก็ไล่มาเนี่ยบางโครงการเห็นว่าไม่ได้ทำเอเอด้วยไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะอันนี้เลยไม่แน่ใจท่านประธานครับากับการที่จะพยายามที่จะไม่ถึง1000ล้านแบบนี้เนี่ยมันเป็นการป้องกันไม่ให้พล,ลเรือนเนี่ยเข้าไปยุ่งเรื่องทหารหรือเปล่าอันนี้ผมฝากทางท่านนายกฝากทางท่านรองนายกภูมิธรรมเนี่ยช่วยไปดูด้วยนะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่าแล้วท่านทราบเรื่องหรือเปล่าทีนี้ท่านประธานครับผมพาท่านมาดูครับนอกเหนือจากเรื่องของตํารวจกับทหารผมคิดว่าแต่ละท่านนะครับได้มีการไถ่ฟีดเล่น Facebook เล่นทวิตเตออยู่แล้วท,ท่านประธานท่านก็คงทราบครับว่าหน่วยงานราชการมีการสร้างอาคารใหม่ๆย้าย,ยายไปสํานักงานแห่งใหม่ที่ทําการแห่งใหม่กันมากครับทีนี้ผมก็เลยพาย้อนมาดูาท่านประธานในช่วง6ปีที่ผ่านมาไม่ต้องไกลครับท่านจะเห็นครับว่ามีการสารต่อแนวทางในการก่อสร้างกันมาอย่างต่อเนื่องครับ เนี่ยท่านประธานสารต่อจากรัฐบาลที่แล้วตั้งแต่เนี่ยครับปี6 3ามาไล่มาเลยก็จะมีเรื่องของกระทรวงมหาดไทยตึกสอตองงท่านประธานที่ทุกท่านทราบดีว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือว่ากพอรลอครับอันนี้เป็นรัฐบาลที่แล้วแต่พอมาต่อเนื่องมารัฐบาลชุดนี้หรือรัฐบาลผสมพันข้ามขั้วเนี่ยครับท่านประธานมันก็จะเริ่มมาตั้งแต่67 6 7, 8 6 9เนี่ยไล่มาเลยท่านประธาน67ปีแรกมาผ่านงบกระทรวงมหาดไทยระยะที่2ครับพอมา68เรื่องของปอปทท่านปะระธาน พอมา69เนี่ยคมนาคมนี่ยังไม่รวมโครงการของหน่วยงานอื่นอย่างเช่นสปกรที่ก็สร้างอาคารแห่งใหม่เช่นเดียวกันนะท่านานทีนี้มาดูทีละอันกันไหมฮะว่าหน้าตาเป็นอย่างไรเรามาเรามาเริ่มกันท่านประธานในเรื่องของโครงการที่หนักกระเป๋าที่สุดครับนั่นก็คือศูนย์ราชการกระทรวงหมหาดไทยท่านประธานโครงการนี้9 0 0 0ันกว่าล้านบาทท่านประธานเกือบหมื่นละ้านะะนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยผ่านงบสมัยรัฐบาลที่แล้วอีกส่วนหนึ่งผ่านงบสมัยรัฐบาลชุดนี้ครับท่านประธานะ โครงการนี้เนี่ยนะครับท่านประธาน9,000กว่าล้านเนี่ยก็เป็นการย้ายกระทรวงมหาดไทยนะครับจากที่เดิมที่เกาะรัตนโกสินทร์ท่านประธานย้ายออกมาครับแต่โดยปกติระวัาจะชินครับที่เราได้ยินกันในข่าวบ่อยๆเนี่ยได้ยินกันนะครับว่าย้ายศูนย์ราชการย้ายสถานที่ราชการเพื่อลดความแออัดย้ายออกไปไกลๆครับแต่กลายเป็นอันนี้แค่าย,ย้ายข้ามฝั่งแม่น้ําเจ้าพยาย้ายออกมาแค่สามสี่กิโลาท่านประธานมาอยู่คลองสารท่านประธานมันเลยกลายเป็นว่าเนี่ยฮะเราต่อไปเราก็จะมีอาคาร โอศูนย์ราชาการมหาดไทยบรรยากาศดีๆแบบนี้นะะท่านประธานริมแม่น้าเจ้าพญาชิช,ชิกคูคูเนี่ยบรรยากาศดีครับไม่รู้หน้าตาข้างในเป็นอย่างไรพาไปดูครับ <S <S 1> <S 1> ด้านใน,นะะท่านประธานครับท่านท่านจะเห็นครับว่าตึกจะหน้าตาแบบนี้ฮะแต่ละกรมเนี่ยจะมีตึกหรูเป็นของตัวเองะะท่านประธานชั้นหนึ่งชั้นห้าใช้สอยร่วมกันครับแต่ละตึกครับแต่ว่าชั้นหกขึ้นไปเนี่ยก็จะแยกเป็นลายกลมท่านประธาน พอแยกไปเนี่ยนะก็แต่ละกรมก็อาจจะมีความสูงที่ต่างกันนะฮะก็จะไล่มาสูงสุดก็จะมีเรื่องของกรมพน่อกรมกรมปกครองท่านประธาน21ชั้นท่านประธานต่ําสุดก็สํานักปลัด14ชั้นความสูงที่แตกต่างกันเนี่ยจริงๆผมไม่แน่ใจว่าเอามาจากอะไรครับตอนแรกผมคิดว่ามาจากอัตรากําลังมาจากจํานวนข้าราชการหรือว่าภารกิจอะไรต่างๆจริงๆก็ไม่น่าใช่ท่านประธานพอผมไปไล่ดูเนี่ยพอเปรียบเทียบเนี่ยท่านประธานครับในเรื่องของกรมต่างๆเนี่ย ที่ได้พื้นที่ใช้สอยครับก็จะไล่ามาตั้งแต่ประมาณ1 5 0 0 0ตารางเมตรไล่ามาจนถึงประมาณสัก2 3 0 0 0ตารางเมตรก็เป็นสูงสุดท่านประานทีนี้เนี่ยนะฮะแต่ละกลมเนี่ยพอเฉลี่ยออกมาท่านประธานพอผมคิดเทียบกับอัตรากําลังเทียบว่าจํานวนพื้นที่ต่อคนเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ก็ปรากฏว่าเฉลี่ยเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ20ตารางเมตรต่ตอคนซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานของโลกซึ่งกําหนดเอาไว้ที่10-15ตารางเมตรต่ตอคนในบ้านของเรานี่เฉลี่ย20 แต่ที่มันเฉลี่ย20เนี่ยก็เพราะมันมี2กลมท่านประธานที่มีการดึงมีนขึ้นไปครับนั่นก็คือกลมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นครับ30.66ตารางเมตรท่านประธานต่อคนครับหรือว่าลองมาครับก็คือกลมพัฒนาชุมชน26.77ตารางเมตรต่อคนท่านประธานเห็นตัวเลขแบบนี้ครับท่านประธานผมก็คิดว่าข้าราชการทุกคนก็คงมีขนาดพื้นที่เทียบเท่ากับการได้คอนโดหนึ่งห้องครับเป็นห้องขนาดสตูดิโอท่านประธานแต่ถ้าเกิดว่า ค้าราชการตัวเล็กตัวน้อยที่ทางานให้พี่น้องประชาชน,นเหนื่อยได้แบบนั้นผมไม่ติดใจะะท่านประธานแต่ท่านไปดูรายละเอียดข้างในดีกว่าว่าตกลงแล้วเขาเอาพื้นที่ไปทําอะไรเริ่มจากกรมพัฒน,นาชุมชน,นะะท่านประธานครับชั้นสูงสุดะะท่านประธานเชื่อไหมครับชั้นสูงสุดของกรมพัฒน,นาชุมชนเนี่ยห้องใหญ่ที่สุดเนี่ยคือห้องแสดงความภาคภูมิใจนะะท่านประธานห้องแสดงความภาคภูมิใจอมันคืออะไรใช่ไหมฮะห้องแสดงความภาคภูมิใจผมเดาเนาะเดาว่ามันน่าจะเป็นห้องที่เก็บถ้วยรางวัลเก็บประกาศนียบัตร ก็คงได้รับมาในที่ต่างๆแต่ที่ผมงงนะกประานถ้าเราภาคภูมิใจนักหนาโดยธรรมชาติเราน่าจะอยากโชว์นะฮะเราน่าจะอยากที่จะเอาไว้ให้คนดูเยอะถ้าอย่างนั้นมันควรจะไว้ชั้นล่างหรือเปล่าครับมันควรจะไว้ชั้นหนึ่งเพื่อให้พี่น้องประชาชนควรที่จะเอาไว้ให้ข้าราชการได้เยี่ยมชมอย่างทั่วถึงหรือเปล่าครับแต่อันนี้เนี่ยท่านเอาไว้ชั้นบนสุดเนี่ยกลายเป็นว่าเก็บไว้ให้ท่านอธิบดีท่านภาคภูมิใจอยู่คนเดียวก็ยังงงว่าเอ๊ะม,มันจะไม่แบ่งปันความภาคภูมิใจยังไงเลยฮะ อันนี้ผมก็ยังงงเพราะมันกลายเป็นว่าอย่างนี้ท่านประธานมันกลายเป็นว่าถ้าหากว่าน้องๆน,นักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะมีการมาดูงานเนี่ยแน่นอนท่านก็ต้องพาน้องๆเนี่ยขึ้นไปดูความภาคภูมิใจแต่กว่าจะขึ้นไปถึงบนนั้นนะเปลี่ยนลิฟต์กันไปไม่รู้กี่รอบท่านประธานกว่าจะถึงเนี่ยก็จะวุ่นวายข้าราชการเขาอีกแล้วผมถามว่ามันสําคัญไหมท่า,านประธานห้องแสดงความภาคภูมิใจถ้ามันสําคัญเนี่ยทำไมกรมอื่นไม่มีครับทำไมถึงมีแค่กรมพัฒนาชุมชนกรมเดียว นี่รรท่านประธานผมยกตัวอย่างกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นห้องแสดงความภาคภูมิใจไม่มีแน่นอนรรท่านประธานแต่ว่ามีห้องแต่งตัวผู้บริหารแทนครับเนี่คร,รับท่านประธานแน่นอนรรท่านประธานครับในส่วนของอธิบดีรองอธิบดีรรท่านประธานจะมีห้องน้ําในตัวเรื่องธรรมดาครับแต่ว่ามีห้องแต่งตัวโอ้โหมันเหมือนอยู่คอนโดนจริงรรท่านประธานเป็นคอนโดที่ห้องใหญ่กว่าห้องสตูดิโอด้วยแน่นอนนะครับอย่างที่ท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยมัน ผู้บริหารเขาก็ต้องมีการออกงานใช่ไหมฮะมีการมีชุดกากีมีชุดขาวมีชุดอะไรต่างๆชุดสีต่างๆมากมายนะฮะแต่ผมก็งงว่าเอา้าถ้ามันสําคัญแบบนั้นจริงทําไมกรมพัฒนาชุมชนเขาไม่มีห้องแต่งตัวบ้างหรือว่ามันมาตรฐานมันอยู่ตรงไหนครับเรื่องของผังห้องเรื่องของแปลนอาคารหน้าตามันมาตรฐานมันมันเป็นยังไงมันควรที่จะเป็นยังไงทําไมแต่ละกรมมันถึงหน้าตาไม่เหมือนกันหรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันแล้วแต่ครับว่า เป็นไปตามรีเควสหรืลเวล่าว่าอ,อธิบดีคนไหนอยากจะได้ห้องแสดงความภาคภูมิใจอธิบดีคนนี้อยากจะได้ห้องแต่งตัวอธิบดีคนนี้อยากจะได้ห้องอาบน้องอาบน้ําอะไรว่าไปก็ไม่เข้าใจเหมือนกันท่านประธานกรณีนี้นครับอันนี้ผมคิดว่าผมฝากท่านนายกกับท่านรองนายกยช่วยตอบได้ไหมครับแล้วท่านอย่าบอกนะครับว่าท่านเพิ่งจะมาท่านยังมาไม่ทานงบมันผ่านไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะจริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยเอาจริงๆท่านก็ขนข้าราชการมาเยอะแยะเป็นหมดธรรมทานมาอยู่ที่สภาสแห่งนี้เนี่ยผมก็ยังงงว่าเอ้ามันจะไม่มีแม้แต่คนเดียวเลยเหรอครับท,ที่ที่ทราบว่าสุดท้ายเนี่ยใครเป็นคนขอให้มันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาทีนี้ธรรมทานครับออกจากกระทรวงหมหาดไทยนะครับไปต่อครับธรรมทานที่ในส่วนของสำนักงานปป,ปอทนะทานรมทานสำนักงานปปอทอครับท่านประธานก็คือเรื่องของสำนักป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐท่านประธานครับ โอ้โหช,ชื่อหน่วยงานก็ดีแล้วนะ,ะท่านประธานหน่วยงานนี้อยู่ภายใต้ท่านนายกโดยตรงคุมเองครับไม่ต้องโยนใครท่านประธานวิสัยทัศน์ดีด้วยท่านประธานผมชอบมากครับขับเคลื่อนธรรมาภิบาลบูรณาการป้องกันเชิงลุกทุจริตภาครัฐล,ลดลงประชาชนเชื่อมัน่นและศรัทธาดีครับท่านประธานแต่ถ้าเป็นไปได้ผมว่าดีกว่านี้คือท่านเริ่มจากโครงการของท่านเองก่อนเนี่ยฮะท่านประธานครับท่าน,นมีโครงการนะในการก่อสร้างอาคารส่วนกลางแห่งใหม่พันล้านาท่านประธาน ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ตัวผู้รับจ้างนะครับยังหาผู้รับเหมาแต่ผมว่าที่น่าสนใจนะ,ะท่านรานถึงแม้ว่าปอป,อปอทอยังไม่ได้จ้างเนี่ยแต่กรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยเขาจ้างไปก่อนแล้วครับเขาจา้างเขาจ้างต่างๆเนี่ยโครงการย่อยๆเล็กๆเนี่ยนะฮะในการที่จะออกแบบอาคารของปอป,อปอทอเนี่ยครับท่านประธานเนี่ยถ้าท่านไปไล่ดูเนี่ยครับก็จะมีแบ่งย่อยเป็น5โครงการเนี่ยมีตั้งแต่เรื่องของการเขียนแบบสถาปัตย์เขียนแบบวิศวะเรื่องของทัศนียภาพอะไรต่างๆเนี่ยครับท่านประธาน น่าสนใจไหมท่านประธานถ้าเกิดว่าท่านคงทราบดีนะตามเรื่องของกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างถ้าต่ํากว่าห้าแสนบาทสามารถใช้วิธีเฉพาะเจาะจงเลือกได้ครับว่าอยากให้ใครได้งานอยากที่จะให้ใครเป็นผู้รับจ้างได้งานของโครงการนี้ท่านประธานปรากฏว่าท่านดูนะฮะเกณฑ์ห้าแสน 500, บาทโอ้ท่านตั้งราคาไว 4, 8, ้4ี่แสนเก้าหมื่นแปดพันกับอีกอันนึงฮะห้าแสนบาทท่านตั้งราคาไว้4ี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยท่านประธานโอ้มันดูจงใจมากนะท่านประธานมันมันดูมัน มันน่าสงสัยว่าเอ๊ะมันมัน,ม,น,ม,นมันยังไงฮะท่านประธานเราไม่ใช่แค่เรื่องราคาไม่ใช่แค่เรื่องงบประมาณนะประธานครับมันยังมีเรื่องของวันที่ในการจัดจ้างด้วยนะครับถ้าท่านดูเนี่ยนะฮะท่านจะเห็นนะครับว่าสิ้นปีงบประมาณเนี่ยคือวันที่30กันยายนแต่ว่ามันมี3โครงการนะประธานที่มีการจ้างในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนกันยายนเนี่ย2-3สัปดาห์ก่อนสิ้นปีงบประมาณเนี่ย จ้างไปลวดเดียว3โครงการนะ,ะท่านประธานเนี่ยสกันยา9กันยา16กันยาและที่น่าสนใจกว่านั้นท่านประธานผมคิดไปคิดมาแล้วผมนั่งอ่านชื่อเนี่ยฮะเขียนแบบสถาปัตย์เขียนแบบวิศวะทําไมต้องแยกโครงการทําไมไม่รวมกันหรือว่าถ้ารวมกันแล้วมันจะไปเกิน5 0 0 0 0นมันจะทําให้ท่านเลือกไม่ได้ว่าใครมันจะได้งานนี้มันจะทําให้ท่านต้องไปเข้าเรื่องของ ebit d i n g ต้องไปแข่งขันกันมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าฮะ ถ้าเป็นแบบนี้จริงมันเข้าสู่มันเข้าเข้าเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะแบ่งซื้อแบ่งจ้างและผิดพรบรจัดซื้อจัดจ้างนะครับท่านประธานอันนี้เรื่องใหญ่นะครับผมฝากปปทภายใต้ท่านนายกแพทองทานท่านตรวจสอบด้วยนะครับเพราะว่าเป็นหน้าที่ของท่านอยู่แล้วและแน่นอนท่านประธานครับในเรื่องของโครงการก่อสร้างอาคารต่างๆของภาครัฐเนี่ยเราเห็นข่าวกันมาตลอดเละครับผมเองเป็นกรรมธิการติดตามงบประมาณได้รับเรื่องเยอะแยะมากมายท่านประธาน เนี่ยฮะตั้งแต่เนี่ยกอสอทอชอสร้างไม่เสร็จสำนักงบประมาณอโดนเทงานนู่นนี่นั่นศาลสร้างไม่ตรงแบบนู่นนี่นัน่นเจอปัญหาเยอะแยะมากมายท่านประธานเงินภาษีพี่น้องประชาชนเราจะปล่อยไปแบบนี้เหรอครับท่านประธานแล้วเนี่ยครับท่านประธานในปีงบประมาณ6-9เนี่ยเราก็ยังมีหลายโครงการที่ต่อคิวรอที่จะเข้าสู่การพิจารณาของพวกเราในวันนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคมแห่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐสภานะครับหรือว่าจะเป็นอีกหลายเรื่องท่านประธานอย่างเช่นอาคารสปรกแห่งใหม่หรือว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งใหม่ก็จะสร้างอาคารแห่งใหม่เช่นเดียวกันท่านประธานโครงการละ8 0 0ร้อล้านก็ไล่มาเนี่ยท่านก็นับรับดูว่าปี69ของงบเพิ่มมากแค่ไหนผมหวังว่ามันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีกท่านประธานครับนอกจากส่วนกลางท่านประธานผมพาไปโดยส่วนภูมิภาคบ้างครับนี่ท่านประธานส่วนภูมิภาคก็สร้างไม่เยอะเช่นกันครับท่านประธาน ถ้านับเป็นงบผูกพันรวมๆท่านประธานล่อไปหมื่นกว่าล้านนะฮะหมื่นล้านท่านประธานไล่ดูนยครับท่านประธานตั้งแต่สารากลางจังหวัดบ้านพักผู้ว่าที่ว่าการอำเภอวัฒนธรรมจังหวัดสปกจังหวัดศึกษาจังหวัดโยธาจังหวัดอะไรต่างๆมากมายยังมีเยอะแยะที่ผมไม่ได้รวมเข้ามาอีกท่านประธานเนี่ยเป็นหมื่นล้านเนี่ยครับท่านประธานจะยังไงต่อดีที่สําคัญท่านประธานถ้าเกิดนับรวมหมดนะครับท่านประธานโครงการก่อสร้างอาคารราชก,การทั้งหมดเฉพาะที่ผมรวบรวมได้ ปีเดียวเนี่ยฮะสามหมื่นล้านรวมผูกพันด้วย952 6หล้านเกือบถึงแสนล้านแล้วนะครับแน่นอนถ้าผมรวมครบนี่เกินแน่นอนฮะผมไม่เข้าใจาท่านประธานว่าความจริงแล้วเนี่ยเรามีแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจที่มีการใช้มาตั้งแต่20ปีที่แล้วประกาศกันมา20ปีที่แล้ว,วาท่านประธานก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าหลายๆภารกิจเนี่ยของหน่วยงานที่กําลังสร้างอาคารกันขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะต้องมีการถ่ายโอนให้ท้องถิ่นอยู่แล้ว จะต้องมีเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการาทาบัตรประชาชนการอนุญาตให้ตั้งสถานบริการโรงแรมจราจรนูน่นนี่นั่นธ่รมธานสัมปทานขนส่งสิ่งเหล่านี้มันต้องถ่ายโอนให้ท้องถิ่นอยู่แล้วและที่ท่านสร้างอาคารใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างแบบนี้เนี่ยมันมีแต่จะทําให้ท้องถิ่นเล็กลงทุกวันมีแต่จะทําให้ส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคใหญ่โตขึ้นใหญ่โตขึ้นทุกวัน,นท่านประธานแล้วเมื่อไหร่เราจะมีการกระจรยายอำนาจเราจะกระจรยายอำนาจสำเร็จกี่โมงท่านประธาน ดังนั้นท่านประธานครับที่ผมเองที่ผมหรือว่าเพื่อนสมาชิกจากพักประชาชนจากฟัก่ายจากพักฝ่ายค้านเนี่ยครับที่เราพูดกันมาอภิปรายกันมานานๆเนี่ยท่านประธานเราไม่ได้มีเรื่องของวัตถุประสงค์อะไรไม่ดีเลยท่านประธานสิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยคือเราเห็นว่าเอะงบประมาณของประเทศมันถูกใช้ไปแบบนี้เนี่ยเราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยพี่น้องประชาชนกำลังลำบากเกิดปัญหาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นมากมายมีเรื่องภาษีธรมีเรื่องนู่นนี่นั่น เราก็คิดว่าเราอยากที่จะช่วยท่านในการหาเงินครับดังนั้นท่านประธานผมก็อยากเชิญชวนทุกท่านครับแล้วผมก็อยากจะบอกตรงนี้ครับว่าแน่นอนพวกเราพักประชาชนเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะรับหลักการในส่วนของร่างพรบงบประมาณในปีนี้ได้ครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะผ่านอยู่ดีนะครับท่านประธานถ้าหากว่ามันผ่านอยู่ดีเนี่ยผมก็อยากเชิญชวนเพื่อนสมาชิกผ่านท่านประธานนะฮะให้ไปดูด้วยกัน ว่าโครงการไหนที่มันตัดได้บ้างตัดไม่ได้บ้างไปดูรายละเอียดก็ได้ครับตอนนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ชี้ก็ได้ว่าอันไหนมันควรตัดอันไหนไม่ควรตัดก็รอไปได้ดูว่าเอกสารมันหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราไปร่วมกันตัดด้วยกันในชั้นกรรมธิการกันนักกรรมธิการแล้วกลับมาพิจารณาในสภาในวาระที่2และวาระที่รับท่ประธานครับธรรมธานขอบคุณครับ